คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของปากกายเลข ปากกายเลขงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ปากกายเลขให้เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 47 48 40 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 57 58 50 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 67 68 60 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 07 08 09 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปากกายเลขให้ 60 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 ให้ 60 ออก 06 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ปากกายเลขยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเพื่อนคู่คิดงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เพื่อนคู่คิดให้ชุด 2 ตัวให้ 38 86 31 89 82 92 ชุด 3 ตัวให้ 186 531 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเพื่อนคู่คิดให้ 70 กับ 60 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 เลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้ 70 กับ 60 60 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 70 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ เพื่อนคู่คิดอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อมหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 มหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยให้เลข 4 เลข 6 เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 47 48 49 ชุด 3 ตัวให้ 6 4 9 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 67 68 69 ชุด 3 ตัวให้ 369 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 17 18 19 ชุด 3 ตัวให้ 618 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา มหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยให้ 70 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้ 70 ออก 70 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ มหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อมหาฤกษ์เด่นงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 มหาฤกษ์เด่นให้เลข 6 เลข 5 เลข 1 เลข 4 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามหาฤกษ์เด่นให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ มหาฤกษ์เด่นยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อเลยครับมาต่อสิงห์เหนือกับเสือใต้งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 สิงห์เหนือกับเสือใต้ให้เลข 9 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 99 39 59 69 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 43 45 49 44 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา สิงห์เหนือกับเสือใต้ให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ สิงห์เหนือกับเสือใต้ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อเลขทองงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เลขทองให้เลข 1 เลข 6 เลข 8 เลข 9 เด่นเลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 6169 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 1989 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขทองให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ เลขทองยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อชัวร์มั่นใจงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ชัวร์มั่นใจให้เลข 3 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 36 39 ชุด 3 ตัวให้ 639 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 56 59 ชุด 3 ตัวให้ 359 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาชัวร์มั่นใจให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ชัวร์มั่นใจยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อพญาคันคากงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 พญาคันคากให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 61 62 63 64 66 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้พญาคันคากจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อโชคลาภพีระมิดงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 โชคลาภพีระมิดให้ชุด 2 ตัวให้ 17 57 67 42 47 48 01 03 04 05 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้โชคลาภพีระมิดจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อสูตรชิงชัยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 สูตรชิงชัยให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 61 62 63 69 ชุด 3 ตัวให้ 461 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สูตรชิงชัยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อรวยฟ้ารวยดินงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 รวยฟ้ารวยดินให้เลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ 41 42 43 45 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยฟ้ารวยดินจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อโดยเอกพิชิตชัยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เอกพิชิตชัยให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 16 18 19 10 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เอกพิชิตชัยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อกันเลยครับมาต่อเจาะสูตรเลขเด็ดรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เจาะสูตรเลขเด็ดรัฐบาลให้เลข 5 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 52 53 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 32 36 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ เจาะสูตรเลขเด็ดรัฐบาลจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อขุมทรัพย์งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ขุมทรัพย์ให้เลข 2 ตัวเดียวให้เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ 92 กับ 82 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ขุมทรัพย์จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น 25 45 05 27 87 07 ชุดเด่น 925 927 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ